สวัสดีค่ะโบนัสค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง SpyxFamily Season สอง ตอนที่ เก้า ค่ะ ตอนที่แล้วนะคะก็ ยอก็สะบักสะบอมไปเลยเนาะแต่ว่ามันก็เหมือนกับว่า <clears throat> คือ สุดท้ายเนี่ยเหมือนยอเขาก็หาคำตอบตัวเองได้เนาะว่า ทุกวันนี้ เขาแบบกำลังสู้อยู่ยังทำอาชีพนี้อยู่เพราะอะไรเนาะเพราะว่าคือหลักๆมันก็คือเพื่อคนที่ตัวเองรักนั่นแหละคือมันอาจไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดว่าต้องโอ้โหเพื่อสังคมเพื่อประเทศอะไรขนาดนั้นแต่ว่าคือเราแค่อยากให้คนที่เรารักอ่ะครอบครัวของเราอ่ะได้อยู่ในสังคมที่สงบสุขเพราะฉะนั้นเขาก็ยังจำเป็นจะต้อง กำจัดไอ้คนชั่วๆพวกนี้ที่แบบมันยังก่อความวุ่นวายให้กับประเทศ มันเป็นตัวอันตรายที่จะทำให้สังคมมันไม่สงบสุขเนาะแต่คือตอนท้ายเนี่ยก็แม้ว่ายอเขาจะกำจัดอีกตัวที่แบบเหมือนเป็นตัวโหดสุด ไปได้แล้วก็คืออีซามูไรเนาะ แต่ว่าคือสภาพเขาก็สะบักสะบอมมากแล้วก็ภารกิจก็ไม่จบเนาะเพราะว่าเขายังไม่ได้ เอ่อคือคุณคุณออก้าเขาแค่ไปหลบอยู่ตรงอื่นเฉยๆใช่ไหมแต่ว่าคือยังไม่ได้พาไปส่งขึ้นเรือเพื่อหนีออกไปจากเรือสำราญตรงนี้ ก็อาจจะยังต้องไปจัดการอีเวนท์ที่เป็นแบบตัวหัวหลักนั่นด้วยหรือเปล่าเนาะเพราะเขาก็เหมือนจะตามจะตามคุณออก้าไป อืมก็ต้องมาดูกันว่าภารกิจนี้ จะไปถึงตรงไหนเนาะคุณหัวหน้าแผนกก็ไม่รู้น็อกไปแล้ว น่าจะ <laughs> อาจจะต้องแบบยอจะต้องจัดการคนเดียวแล้วแต่ถ้าคือถ้าฝั่งศัตรูเหลือแค่อีเวนต์คนเดียวมันก็มันก็คง พอไหวมั้ยอ๋อเออมันมีคนที่คอยแบบหาข้อมูลใช่ไหมมันจะแบบออกมาไหมหรือว่าก็แบบหลบอยู่ในห้อง ดักฟังอยู่อย่างนั้นต่อไป ก็ต้อง เอามาเอาใจช่วยแม่ยอกันต่อตอนที่เท่าไหร่แล้ว รวมถึงทั้งฝั่งลอยกับอาเนียแล้วก็พลุการแสดงพลุจบแล้วไม่รู้อาเนียจะจำได้หรือยังว่าเฮ้ยต้องไปช่วยแม่ ดูพลุเพลินนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยค่ะ Let's do it
夜のもう一つの顔、茨姫。護衛です。豪華客船に一方、アーニャが福引きで一等を引き当て、同じ船に乗り合わせることとなった。紛れ込んでいた。
鎖鎌のバーナビ
บายและโซคังคก
ー。どうしましょう、このままでは騒ぎに。
ロイドに夜の正体を知られまいと奔走するアーニャ。
冒険に胸の高鳴りが抑えきれない。嘘だよ。
続ける夜。
私は何のために。あの子の他愛ない暮らしを守りたかった。これからも変わらない。
きっとロイドさんは認めてくれる。許してくれる。
พอดีพอดีลอยยังไม่รู้ว่าเธอทำอาชีพนี้
私は戦うことをやめない。
เออหัวหน้าแผนกเขาเป็นอะไรมากไหมอ่ะโอเคยังไม่สลบก็โดนเตะสลบเหมือดไปแล้วจังหวะนี้อาเนียจะได้
花火きれいだった。
ออกเข้าไปข้างในอาจจะไม่ได้ยิน
よかったな。だがすまん。さすがに船が広すぎる。
ガーン。
เออใช่ไหม
うん。何やら慌ただしいな。
โอ้
何事
รู้ว่านี่เป็นหน่วยความมั่นคง
で至急仕掛けられば船底に爆弾。
อ๋อที่เออที่มันมีลูกสมุนคนหนึ่งพูดว่าจะระเบิดเรืออะไรป่ะวะ
情報を集めるか。いや、首を突っ込めばリスクを伴う。
อืมพอลอยก็ไม่รู้ว่ามันมีอีกแก๊งนั้นอยู่อ่ะ
高いリスクを考えると背に腹は変えられん。
มันกลายเป็นไททานิกนะ
だがアーニャを置いては。
ถึงไททานิกจะไม่ใช่ระเบิดก็เถอะ
アーニャまだ遊び足りない。
จะแอบไปหาแม่
おい。
そこで遊んでるから父は部屋に帰ってろ。
แล้วชื่อห้องวักคุวักคุชื่อห้องชัดเหลือเกิน
じゃあしばらくしたら迎えに来るから、ここにいろ。
うい。
アーニャと言います。
ไม่มีเด็กคนอื่นเลย
かしこまりました。うわーい、ボール
ก็เพราะมันก็ดึกแล้วเนาะคงไม่มีใครเอามาแล้วคือมันก็เป็นเรือเที่ยวอ่ะ
よし、今のうちに。
よ
คงไม่มีใครแบบเอาลูกมาฝากไว้ห้อง
アーニャさん。ボール遊びしてる。そうだね、すごいね。もうすぐ。
เอออืม
そうだね、あったね。アーニャお絵かきしたい。
ดอกอย่างเดียวเอง
いいよ。はい、じゃあ何描こっか。
どうだ、解除でき
してる。頼むぞ、この船にはお偉いさんが。黙ってろ。
ปอมเป็นใครเนี่ย
爆弾が
ปอมเป็นลูกเรือ
あ、こちらです。
ร้อยแท้
自分は元海兵大隊で爆発物処理の任についていたものです。この爆弾、ここから動かすことは
不可能だ。
時限式のビーシーピーろくじゅうに
ก็คือแบบมาเรือสำราญแต่มีอุปกรณ์ในการปลอมตัวได้วยวะตั้งใจมาเที่ยวไม่ใช่เหรอ
船自体を狙って、いや、情報部からそんな連中の存在はかけた装の可能性も。
おい、どうした？なんとかなりそうか？
問題ありません。
爆弾は父に任せてアーニャは。
何聞く殺し屋連中を皆殺しとは恐
悪者の声。
เสียงมาจากตรงไหน
潮時だな。金は十
อ๋อ อีคนดักฟัง
ってくる前にとっとと撤退だ。
แต่ว่าตั้งใจจะระเบิดเรือจริงเหรอ
この船はもうすぐこの海原に沈む。
悪者見失った。まあいいや、今は母のとこに。方の屋根。あれは
โอ้
母の指すやつ。
เออ
足りない。
มากลับขึ้นไป คือเพลง <laughs> เพลงดูแบบ
母この上にいる。登るとこ、登るとこ。
คือเพลงแบบนึกถึงแบบพวกแบบ <laughs> อนิเมะแบบ
母を助けてみせる。届け。
แอคชั่นอะ แอคชั่นโอ้โห อุ้ยตายอยอเห็นงงไหมเนี่ย หรือนึกว่าอ๋อมันตกมาตรงนี้
変なって俺じゃねえよ。なんだ今の音。
あの
分かってる。肩の男に手こずってる今しかねえ。この隙に。
一生このままじゃないよね。
เออ อาเนียต้องมาแล้วแวะ เออ อันนี้ก็ปัญญาอ่อนไป เอิ่ม <laughs> เป็นคนดวงดี ไม่ใช่ อันนี้เรียกดวงดี เสียงกากตูดแล้วแม่ง
来い。次の一投でしまいにし。
หมายถึงตัวเองอะเหรอ ลมปราณอีกแล้ว
ししやがって。
โอ้ยมาแผนก โอ้ โอ้ยเย ยอโอเคไหม เงียบ
母のバトルどうなった？終わりました。疲れた。
อีแว่นน่ะ ต้องจัดการมันไหม
アーニャのおかげ。
ก็ก็ประมาณนึง
出してあげないと。
แล้วอีแว่น มัน มันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากพอ โอ้ยอ่ะ
ええ、爆弾よ
<laughs>
方が緊張するんだが。
จริง
ああ、さらばプリンセス。
มันก็ต้องแบบเออใครเป็นคนวางระเบิดใช่ไหม
その断末魔を
คือลอยก็อาจจะสงสัยตรงนั้นหรือเปล่า
存分に聞かせてくれ。
มีระเบิดกี่ที่อ่ะ เมื่อกี้เสียงระเบิดหรือเปล่า จังหวะที่กูสงสัยขึ้นมาพอดี เสียงก็มา
しかしどうしてあんな。じゃあ他にどなたかが。
เทพโพไซดอนช่วยค่ะ
うん。
ช่างมันเถอะ โอ้โหมันเบาขนาดนั้นเลยเหรอ
部長さん、大丈夫ですか？
เนี่ยอีเวนมันหายไปแล้วเพราะอีเวนมันโดนยิงแค่มือเองเปล่าเมื่อกี้อ่ะ
こいつの狙いがもし船を沈めにこの火薬の量では少なすぎます。
อืมใช่ไหม ด้วยประสบการณ์ของลอยอ่ะ
念のため乗客仕掛けられてる場所も数もわからんのに、それに乗客は重要人物ばかりだ。保安局のメンツか。法外したら分かってるなお前。
อืม
船内のチェックに当たらせろ。クルーもだ。お前ら方には絶対。
キッズルームのお姉ちゃんに怒られる。
เยอะ
弾丸を取り出さねえと。
อ๋อมันโดนยิงสี่ข้างเว้ย
一度体勢を。
バババババル
เออ มองอะไรเด็ก
爆薬。
ฮะ
時計の中に爆弾。父が探
まさかあの野郎が。
อ๋อไอคนนี้วางคนเดียวโอ้โห แม่ง
父に知らせないと。でも今度は父の
บอสตัวจริงคืออีคนนี้เลย <laughs> อีคนนี้อาทำคนเดียว หนีเอาเงินไปคนเดียว เอาแอบบอกคนนี้ได้ไหม ช่วยดูนาฬิกาหน่อยค่ะ
知らないおじさんがあそこの時計には鼻くそくっつけて遊んでました。
鼻くそ。ごめんねお嬢ちゃん。
ไม่ใช่หน้าที่ลุงไง
優しいから。いや、このタイミングでの不審者情報、可能性は低いが。
อืม
分かった、ちょっと見てみるよ。
อยากฟังอยู่นะ
うん、感度良好。
無理しないでください、武藤さん。
したようだな。
โอ้โห
よう聞き耳くん、一人でどこへお出かけだ。爆弾はてめえの仕業だな。俺たちまで吹き飛ばすつもり。
ตอนนี้คือเป็นเรือที่เตรียมกันไว้แล้วเหรอ
標的とガーデンを海の木図にするチャンスじゃないか。
แต่จะเก็บกู้ด้วยนะสิ
と言ったはずだぞ。大した連中じゃないだろう。
คือเขาแค่มาเอาตังค์อะ
そうしてある。うまく転がれば開戦のきっかけになって
อืมแต่ตอนนี้สายลับฝั่งตะวันตกกำลังตามกู้ระเบิดอยู่
ボートを出せ。仕切り直しだ。この船には一人分の水と食料しか積んでないんだよ。
บอกแล้วไม่มีสัจจะในหมู่โจร
んだな。
第三貨物室とバラスでも爆弾が見つかったそうです。
คือ คือ คืออีนี่มันไปทำตอนไหนวะ
同一人物によるものかと。
คือแบบทั้งแบบติดเครื่องดักฟังแบบเต็มทั่วเรือมากแล้วนี่ก็ระเบิดแบบ หลายจุดมาก
え、
ไม่ทันแล้ว บอกวิธี บอกวิธีตัดได้ไหม
ちょっと時計の修理をいたしますね。
まず人笑いを。こいつはおそらく時間がない。どうする。
点検中です。
ちょっとこのまま海へ投げ捨てます。
โยนใส่นี่เลย โยนใส่เรือนี่
もうじき第二の花火大会が始まる。
ที่เรือนี้เหรอ
内各所の早朝で堪能できるぞ。
จะจะโดนอีลึก ดอกไม้ไฟเป็นไงจ๊ะ
危なかった。うん、なんかいた。なんだい。
やった、爆発阻止した。
โอเค
ボボお姉さん、えっとうんこが漏れそうだったから。
ก็ไปห้องน้ำค่ะ ไปด้วยกันนี่แหละ
戻るわよ。あー、まだ残りの爆弾が。何、まだ。
ท้องเสียแล้วคะ
上層含め全区画徹底的に。まだテロリストが残っている可能性もあります。保安局の方にはにじゅうよ
เออเออ เออฉลามเหรอ
先ほどかすかに爆発音が。
ま十二分に警戒を。よし、準備は整った。
คือแบบต้องเรียกได้ว่า
少し早いが
แบบเป็นความโชคดีของฝั่ง
戦が遠ざかるまではこの布で覆っていてください。
นะทั้งรอยอาเนียยอแล้วก็ฝั่งความโชคร้าย ของอีศัตรู
本当にありがとう。違いますよ、違う。なあ、もう。この子もお別れの。いや、ですからほら、手もベトベトで。繋いでくれたのよ。ああ、とってもあったかいです。望めぬことかもしれない。余計なお世話かもしれない。あなたとあなたの家族に穏やかな日々が訪れることを。
อืม
あとは回収船から夜が明けるまでは警戒を緩めず。
รับรับใครรับคุณออก้าอีกทีนึง
前に干渉に浸るのはおやめなさい。
โอ้แล้วมา
我々は単なる
ซ่อมแว่นด้วยเหรอ
すみません。
そういえば、電コージャーが明日停泊する島での待ち合わせを要望しているそうです。
いや、でも。
残党の警戒は私がします。任務完遂の褒美と。
พอเหมือนตัวโหดๆมันก็ไม่อยู่แล้วอะคุณออก้าเองก็ ออกจากเรือไปแล้วอะ
顔の手がバレないよう。
胸の傷も極力見せぬよう。
ก็ต้องก็ถ้าถ้าใส่เสื้อก็คงไม่เห็นละ <laughs> ถ้าใส่เสื้อก็คงไม่เห็นแล้ว
うん、ひとまずの安全は確保できたか。後のことは。
すっかり待ち疲れちゃったみたいで。
すみません。結局また家族を放り出してしまったな。家族も任務だろうか。いや、今回は休暇という名の任務。
อืม มาทำภารกิจพักร้อน <laughs> เท่ากับเมื่อกี้ที่ไปกู้ระเบิดเนี่ยคือทิ้งภารกิจ อืม เพราะภารกิจคือพักร้อนไม่ใช่ไปกู้ระเบิด ก็ตกตกตกเตียง โหยังไม่ตื่นอีกเหรอขนาดนี้ แล้วก็พักชั้นนี้เหมือนกันป่ะ เออพอแบบไม่ได้อยู่กับคุณออก้าแล้ว เหมือนแบบอารมณ์แบบเหมือนออกจากเกาะ <laughs> เกาะแบบจูราสสิกพาร์ค ก็เกาะที่ว่า เอ่อ ที่บอกว่าลอยนัดเจอนี่คือ คือมันเป็นเกาะที่จะเป็นจุดหมายปลายทางของทริปเรือใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าแบบกลับแผ่นดินใหญ่ใช่ไหม โอเค คือเป็นทริป ทริปไปลงที่เกาะนี้ก็ โอเค ถ้าอย่างนี้ก็แบบยังได้มีเวลาเที่ยวอยู่แค่แบบ เออ มันใช้ระยะเวลาเดินทางหลายวันเฉยๆบนเรือสำราญเนาะ แล้วก็ไปลงที่เกาะ ก็ยังได้เที่ยวกันอยู่ โอเค เอาเป็นว่ามันก็ happy ending อยู่นะ อืมอาจจะไม่ได้ใช้เวลาด้วยกันบนเรือสำราญ แต่ก็ถ้าจะได้ไปพักผ่อนกันที่เกาะก็โอเค คือแบบ <laughs> คือทุกอย่างมันดูแบบ มันดูเป็นแบบ พอหลังจากที่ เออแบบทุกอย่างมันเคลียร์แล้วแบบยอแบบสู้กับ เออฝั่งศัตรูจนมันเคลียร์แล้ว คือทุกอย่างมันเหมือนเป็นความบังเอิญแบบจากทางแบบ ลอยกับอาเนียหมดเลยอ่ะ คือมันเป็นความโชคดีของฝั่งยอ แล้วก็แบบเป็นความโชคร้ายของฝั่งคนร้ายที่แบบมันบังเอิญไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย คือโอเคไอ้ตกทางส่วนของอาเนียอาจจะแบบตอนแรกอาจจะเป็นความตั้งใจ แต่ไอ้ความบังเอิญที่เกิดหลังจากแบบโอเคตั้งใจโยนอาวุธกลับไปให้แม่ แต่กลายเป็นว่า อีคนร้ายอีกสองคนมาเดินเหยียบยิงกันเองปักตูด โอ้ คือแบบเป็นความบังเอิญ หมดรวมถึงตรงรอยที่แบบ กู้ระเบิดก็เอาระเบิดมาปาตรงจุดที่ไอ้สองคนนั้นแบบนั่งเรืออยู่พอดี คือแบบ เป็นความบังเอิญที่แบบ เหมือนเหมือนจะไม่บังเอิญแต่ก็บังเอิญ ของยอนี่เอาจริงก็มีที่เป็นแผลเลือดออกจริงก็มีแค่ตรงหน้าอกเนาะตรงอื่นก็เหมือนแบบเป็นแผลอาจจะเป็นแบบพวกฟกช้ำอะไรมากกว่าก็ต้อง เอ่อพยายามใส่เสื้อผ้าปิดๆเอา อืม จังหวะที่คุณออก้ากอดยอนี้มันก็ แอบซึ้งนะเพราะว่า มันเหมือนแบบ <laughs> อารมณ์นึงก็เหมือนแบบอารมณ์แบบเพื่อนหญิงพลังหญิง แต่อีกอารมณ์นึงคือมันก็แบบต่างฝ่ายต่างก็แบบมีครอบครัว คือต่อให้แบบ ยอเขาจะแบบอาลอยกับอาเนียไม่ใช่ครอบครัวจริงแต่เขาก็มีครอบครัวจริงอย่างยูริเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่รู้จักคำว่าครอบครัวจริงไหม เออแล้วเหมือนแบบด้วยแบบ ไม่รู้ว่าอาจจะมันอาจจะด้วยความแบบผู้หญิงเหมือนกันด้วยมีครอบครัวเหมือนกันด้วย ไม่ว่าจะครอบครัวจริงหรือไม่จริงแต่มันมีความแบบรู้สึกของครอบครัวอยู่อ่ะมันก็ นั่นแหละมันก็เหมือนแบบผู้หญิง <laughs> คนเป็นแม่ให้กำลังใจกันอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้เราจะไม่ใช่แม่ก็ตามแต่อารมณ์ผู้หญิงเนาะเราว่าอันนี้มันก็ไม่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับผู้หญิงซะทีเดียวหรอกเออ แต่มันก็เหมือนแบบเออความซึ้งยิ่งจังหวะที่แบบ คือมันมันมันเป็นเรื่องของความแบบเข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจกันในเรื่องของครอบครัวเออ ยอเองเขาก็แบบ เหนื่อยมากบาดเจ็บเยอะกับการที่แบบช่วยเหลือครอบครัวของของคุณออก้าเนาะ อืมเขาก็แบบ เหมือนคุณออก้าเขาก็แบบเออหวังว่าในแบบในเมื่อแบบยอทำขนาดนี้เพื่อครอบครัวของคนอื่นน่ะ แม้ว่ามันจะเป็นงานก็ตามแต่ว่า เออมันก็หวังให้ครอบให้ยอเองก็มีครอบครัวที่แบบ สงบสุขมีความสุขเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยตอนหน้าก็หวังว่าจะได้เวลาชิลแล้วมั้งไปเที่ยวเกาะ เนาะ ค่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย